Good afternoon สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ทุกคนนะครับ สวัสดีกันตอนบ่ายๆเนาะอ่าวันนี้มาถึงตอนที่ หก เนาะของเรื่องของสัตว์ต่างๆเนาะแล้ววันนี้คุณครูจะมาชวนพวกเราเนาะมานับเกี่ยวกับสัตว์เนาะหรือว่าเรื่องของตัวเลขเนาะ number เนาะ N U M B E R เนาะหรือว่าอ่านว่า number แปลว่าตัวแรกตัวเลขเนาะอ่าวันนี้เขาจะมีสัตว์เนาะมีลิงจำได้เอ่ยว่าภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไงเนาะ monkey เนาะ rat หนู horse ม้า duck เป็ด hen แม่ไก่ frog กบเนาะอ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องตัวเลขกันเนาะเพิ่มเติมจากอ่าเมื่อบทก่อนๆเนาะเราเรียนแล้วหนึ่งถึงยี่สิบเนาะวันนี้เราจะเรียนเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะอ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยอ่าเดี๋ยวคุณครบทวนให้ก่อนเนาะเมื่อก่อนเนาะเราเคยเรียนแล้วเนาะว่า one หนึ่งเนาะ two สอง three สาม four สี่ five คือห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบ eleven สิบเอ็ด twelve สิบสอง thirteen สิบสาม fourteen สิบสี่ fifteen สิบห้า sixteen สิบหก seventeen สิบเจ็ด eighteen สิบแปด nineteen สิบเก้า twenty ยี่สิบเนาะเดี๋ยวเราเรียนหนึ่งถึงยี่สิบแล้ว ว่าแต่เอ๊ะถ้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เนี่ย เราจะใช้ตัวเลขอะไรดีเอ่ยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในบทนี้เนาะเดี๋ยวให้ออกให้ดูก่อนว่ามีเลขอะไรบ้างเนาะมีเลข ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่า ยี่สิบเอ็ด เราก็เอาเลขหนึ่งมาต่อคำว่า ยี่สิบ เนาะ ยี่สิบ ก็คือ twenty เนาะตัวนี้ twenty จะเห็นเนาะว่าแปลว่า ยี่สิบ เนาะที่คุณครูขีดนี่เนาะเดี๋ยวครูขอขีดสีแดงเนาะอ่ะ twenty twenty เนาะจะมี twenty หมดเลยเนาะ twenty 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 ใช่ไหมอ่าต่อไปถ้าเราจะบอกว่า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เอา one มาต่อเนาะ twenty one แล้วอย่าลืมว่ามันมีขีดด้วยเนาะเราจะเห็นสีที่ครูสีเหลืองๆตรงนี้จะมีขีดอยู่เนาะตรงนี้มันจะมีขีดอยู่เนาะขีดขั้นกลางเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านตามคุณครูเนาะ twenty one ยี่สิบเอ็ด twenty two ยี่สิบสอง twenty three ยี่สิบสาม twenty four ยี่สิบห้า twenty five ยี่อ่า twenty four ยี่สิบสี่เนาะ twenty five ยี่สิบห้า twenty Six อ่ะ ยี่สิบหก twenty seven ยี่สิบเจ็ด twenty eight ยี่สิบแปด twenty nine ยี่สิบเก้า thirty อ่าอันนี้สามสิบเนาะอย่าลืมเนาะตัวนี้อ่านว่า thirty อ่าสามสิบอ่านว่า thirty เนาะ thirty มีตัวอะไรบ้าง มีตัว T H I R T Y เนาะยี่สิบ twenty เนาะอ่ายี่สิบนี่จะเขียนคล้ายๆ two เลยเนาะ thirty ก็เขียนคล้ายๆ three three เนาะอ่ะแล้วก็เติมคำว่า t เข้าไปเนาะอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติเนาะสมมติว่าเราจะบอกว่า สามสิบเอ็ด เนาะอันนี้ขอสอนเพิ่มเติมเนาะ สามสิบเอ็ด ก็ไม่ยากเลย เราก็เอา thirty เนาะมา เนาะ T H I R T Y เนาะอ่ะเสร็จแล้วหนึ่งเนาะเราก็ขีดก่อนแล้วก็เขียนว่า one เนาะตัวนี้ก็จะเป็น สามสิบเอ็ด ก็จะอ่านว่า twenty one เนาะอ่ะต่อไปก็เป็น สามสิบสอง เป็น twenty two เนาะเออ thirty two thirty one อย่างเงี้ยเนาะอ่านไปเรื่อยๆเนาะอ่ะทีนี้เราลองมาทบทวนตามคุณครูอีกครั้งเนาะอ่านตามคุณครูอีกครั้งอย่างตั้งใจเนาะ twenty one ยี่สิบเอ็ด twenty two ยี่สิบสอง twenty three ยี่สิบสาม twenty four ยี่สิบสี่ twenty five ยี่สิบห้า twenty six ยี่สิบหก twenty seven ยี่สิบเจ็ด twenty eight ยี่สิบแปด twenty nine ยี่สิบเก้า thirty สามสิบอ่ะลองลองเนาะ thirty one thirty one สามสิบเอ็ด สามสิบสอง thirty two ไปเรื่อยๆเนาะจนถึง thirty nine เนาะอ่า แต่เดี๋ยว เนาะในสไลด์หน้าเนี่ยคุณครูจะมีนับ เลขเนาะอ่าเราลองมาช่วยกันนับนะว่ามีสัตว์กี่ตัวในภาพเนาะ อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเนาะตอนนี้เนาะมีเสียงอยู่เนาะของเจ้าของภาษาลองฟังเนาะว่าจะอ่านเหมือนเราหรือเปล่าเนาะ
Student's Book, Unit four, Lesson two. Exercise one.
อ่าอย่าลืมฟังแล้วออกเสียงตามเนาะ
Point and say.
Twenty-one,
twenty-one
twenty-two,
twenty-two
twenty-three,
twenty-three
twenty-four,
twenty-four
twenty-five,
twenty-five
twenty-six,
twenty-six
twenty-seven,
twenty-seven
twenty-eight,
twenty-eight
twenty-nine,
twenty-nine
thirty.
thirty อ่า thirty เนาะอ่ะทีนี้เรามาดูในภาพเนาะภาพมีเป็ดเนาะเป็ดใครจำได้บ้างว่าอ่านว่ายังไงเนาะภาษาอังกฤษอ่านว่า duck เนาะ duck เนาะ duck อ่ะมีกี่ตัวเอ่ยเนาะเดี๋ยวรอออกมาครบกันเนาะเป็ดผุดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเนาะเดี๋ยวเราเรามานับเนาะตามตามคุณครูเนาะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty อ่าอยู่ตรงนี้อีกเนาะตรงนี้มียี่สิบเนาะตรงนี้อีกสามตัว one two three ก็เป็น twenty three เนาะอยู่มีอยู่ตรงนี้ twenty เนาะกับตรงนี้ three เนาะเวลาเขียนก็เขียน twenty ขีดเนาะแล้วก็ three เนาะตรงนี้ก็อ่านว่า twenty three ก็เป็นยี่สิบสามเนาะเดี๋ยวเราดูภาพต่อไปเนาะภาพต่อไปเป็นม้าเนาะหรือว่า horse นั่นเองเนาะมีม้ากี่ตัวเอ่ยในภาพเนาะอ่าลองนับก่อนเนาะมี one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty-one twenty-two twenty-three twenty-four twenty-five เนาะอ่ะตกลงเนาะมีม้าอยู่ตรงนี้ยี่สิบตัวเนาะกับตรงนี้ห้าตัวเนาะก็เป็น twenty ยี่สิบเนาะ five ห้าเนาะ twenty-five เนาะเครื่องหมายตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าลบเนาะมันเป็นอ่าไวยากรณ์เขาเนาะให้ขีดด้วยเนาะเวลาใส่ตัวเลขเนาะอ่ะตกลงตัวยี่สิบห้า twenty-five twenty-five เนาะมีม้าอยู่ยี่สิบห้าตัวอ่ะหน้านี้เป็นลิงเนาะลิงจักจักรักจริงๆเนาะเนี่ยมีกี่ตัวเอ่ยเนาะเดี๋ยวเราลองมานับกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราออกมาค่อยครบกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองช่วยกันนับเนาะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty-one twenty-two twenty-three twenty-four twenty-five twenty-six twenty-seven เนาะอ่าตัวนี้มี twenty-seven หรือว่า ยี่สิบ กับ เจ็ด เนาะก็เป็น ยี่สิบเจ็ด ตัวนั่นเองเนาะเอาอ่านตามคุณครูอีกครั้งเนาะ twenty-seven twenty-seven อ่าอ่าหน้านี้เป็นกบอบอบเนาะกบอ่าหน้านี้เมื่อกี้เป็น monkey เนาะลิงอ่ะตัวนี้เป็น frog frog กบเนาะอ่าลองดูที่จะมีกบกี่ตัวเอ่ยในนี้เนาะในหน้านี้ให้เดาให้เดาก่อนเราเป็นภาษาไทยกันก็ได้เนาะเราให้ทายว่ามีกี่ตัวเอ่ยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมานับกันเลยเนาะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty-one twenty-two twenty-three twenty-four twenty-five twenty-six twenty-seven twenty-eight twenty-nine thirty เนาะอ่ะ thirty เนาะแถวละสิบเนาะมีสิบ สิบ สิบเนาะสามแถวก็เป็นสามสิบอ่ะลองดูเนาะมีอยู่ thirty thirty เนาะมีตัว T H I R T Y เนาะ thirty ถ้ามีกบเพิ่มมาอีกตัวก็เป็น thirty-one เนาะถ้ามีกบเพิ่มมาอีกสองตัวก็เป็น thirty-two สามสิบสองเนี่ยเนาะอ่าก็จบไปแล้วเนาะกับอีกตอนหนึ่งเนาะของการนับตัวเลขเนาะวันนี้เป็นตัวเลขอ่ายี่สิบถึงสามสิบเนาะอ่ารับว่ายังไงเอ่ยอย่าลืมฝึกอ่านตามคุณครูเนาะไปทบทวนเนาะเสร็จแล้วก็ให้ทำแบบฝึกหัดเนาะหน้าอะไรเดี๋ยวคุณครูจะบอกไปในไลน์ในอ่าในลิงก์แล้วกันเนาะอ่ารู้แล้วเนาะแบบฝึกหัดทำหน้า สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง เนาะจะเป็นเรื่องตัวเลขให้เราทบทวนเนาะอ่าอย่าลืมฝึกอ่านเนาะหรือว่าจดคำอ่านเนาะคำแปลเนาะตัวเลขลงไปด้วยเนาะจะได้ตัวเลขเพิ่มเติมอีกอ่าวันนี้ก็ให้ทุกคนเนาะ Have a nice day มีความสุขมากๆเนาะมีวันดีๆเนาะบ๊ายบาย